สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถบัส Channel คือเก่าเนาะค่ะ ค่ะพี่น้อง มื้อนี้เราก็มาถ่ายลมให้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะ บ้านรถบัสลมแฮงแฮงค่ะพี่น้อง ก่อนที่พ่อแม่พี่น้องสิไปชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องรถบัส Channel แหน่เด้อค่ะ ลมแฮงอีหลีค่ะพี่น้อง ฝนสิตกละค่ะ รถบัสก็ยืนถ่ายอยู่หน้าเฮือนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เห็นกอไผ่ใหญ่ๆ นั่นบ่ค่ะ อยู่เฮือนพ่อแม่พี่น้องเฮือนตรงข้ามกันนี่เนาะค่ะ หากลมแฮงแฮงค่ะพี่น้องค่ะ อาจสิได้ยินเสียงค่อยแหน่ก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ พอดีได้ยินแต่เสียงลมเนาะค่ะพี่น้อง ช่วงนี้บ้านรถบัสก็ฝนตกเรียงกันสองสามมื้อแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ก็เลยบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปลงปานใดเนาะค่ะ เราก็สิลงห่างๆ เนาะค่ะพี่น้องค่ะ อาจจะสองสามมื้อลงคลิปเทื่อก็ได้เนาะค่ะพี่น้อง หรือบ่ก็สิลงถี่ขึ้น หรือบ่ก็ลงห่างขึ้นเนาะค่ะพี่น้อง ก็อย่าฟ้าวลืมกันเด้อค่ะ บรรยากาศก็เริ่มครึ้มมาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ก็มาเบิ่งอีกมุมหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง ไม้ไผ่เหลืองไอ้ของเพื่อนบ้านก็หักลงสิเบิดแล้วค่ะพี่น้อง ลมมายามใดก็หักลงเบิดแล้วค่ะ มื้อนี้รถบัสก็ถ่ายเป็นคลิปสั้นๆ มาให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ ฟ้าก็เริ่มครึ้มเริ่มสิฮ้องมาแล้วค่ะ สำหรับมื้อนี้รถบัสก็ต้องขอตัวจบวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อค่ะ มื้อหน้าฟ้าใหม่ยังมาพ้อกันคือเก่าเด้อค่ะ บ๊ายบาย